せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ยี่สิบแปด ตอนนั้นเซี่ยโหตั้นแซงทำเป็นคุ้มดีคุ้มร้าย หัวเราะเสียงประหลาด เห็นรูปร่างหน้าตาของแม่ทัพโหยวก็รู้แล้วว่ากองทัพฝ่ายขวาไม่ขาดเสบียงอาหารแน่ ขุนนางฝ่ายบุญที่เป็นพวกเดียวกับไทเฮาถึงกับหัวเราะอย่างขบขัน แม่ทัพโหยวไม่ได้มีท่าทางดุดันเหมือนแม่ทัพลั่ว เขาก้มหน้าหลุบตา ต่อให้ถูกประชดประชัน ก็ไม่กล้าแสดงสีหน้าไม่พอใจใดๆ ได้แต่ตอบอย่างขัดขลาดกลับมาทำนองว่า กลับไป กระหม่อมจะฝึกทหารให้เคร่งครัดกว่านี้พะยะค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่ในเมืองหลวง แม่ทัพเหยานัดหมายพบปะกับตวนอ๋องอยู่หลายครั้ง กิ่งไม้ที่ตวนอ๋องยื่นออกมานั้น ได้จัดการแบ่งสรรปันส่วนให้กับสามกองทัพอย่างเท่าเทียม แม่ทัพเหยารับของกำนันอย่างหลบๆซ่อนๆ ทำงานก็ทำอย่างขอไปที จึงไม่กล้าผิดใจกับฝ่ายใดทั้งสิ้น หลี่อินซีพูดขึ้นว่า ฝ่าบาท แม่ทัพเหยาดูแล้วไม่เหมือนคนที่เหมาะจะทำงานใหญ่ ถ้าให้เขาควบคุมชายแดนใต้ เกรงว่าภายภาคหน้าจะเกิดมหันตภัยแก่แว่นแคว้น ต่อให้เขาไม่เอ่ยเตือน หวีหว่านอินก็รู้จุดจบของคนผู้นี้อยู่แล้ว จากเนื้อหาเดิม ตอนที่แคว้นเหยียนจะบุกโจมตี แม่ทัพเหยาได้รับคำสั่งให้นำทัพไปสนับสนุนกองทัพหลัก แต่หลังจากออกรบเพียงไม่กี่ครั้ง ก็ถูกกองทัพเหยียนโอบล้อมไว้ได้ ด้วยความรักตัวกลัวตาย เขาจึงยอมยกธงขาวยอมแพ้ และยังมอบอาวุธทุกอย่างที่มีให้กองทัพเหยียนอีกด้วย เซียโหตั้นกล่าวอย่างเนิบช้า ข้าไม่หวังให้เขาทำงานใหญ่ แต่ที่ให้อยู่ในตำแหน่งนั้นต่อ ก็เพราะพวกเรายังสั่งการเขาไม่ได้ ตวนอ๋องเองก็สั่งการเขาไม่ได้เช่นกัน จึงไม่นับว่าเป็นเรื่องเลวร้ายถ้าเราจะ หลี่อินซีแทรก แต่ว่าชายแดนใต้ เซียโหตั้นกล่าว ใต้เท้าหลี่อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องอื่น เล่าสถานการณ์ในกรมคลังให้ข้าฟังก่อนเถิด หลี่อินซีชะงัก ท่าทีดูเหนื่อยลง การส่งคนที่เถนตรงยอมหักไม่ยอมงออย่างเขาเข้าไปอยู่ในกรมคลัง แน่นอนว่าสิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือการถูกแช่แข็ง เขาถูกโยนไปทำงานในตำแหน่งที่ไร้ความสำคัญ งานที่ทำในตอนนี้คือตรวจสอบเลขทะเบียนที่ดินและจำนวนประชากรในแต่ละพื้นที่ เรียกว่าเป็นงานประเภทที่ต้องใช้แรงงานหนึ่ง เขาต้องรวบรวมจำนวนคน จำนวนทะเบียนที่ดินในเขตต่างๆ ว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร แล้วสรุปออกมาเป็นเล่มเพื่อส่งมอบแก่ราชสำนัก หลังจากหลี่อินซีเข้ามาดูแลเรื่องนี้ ครั้งแรกที่เปิดห้องเก็บเอกสาร ก็เห็นสมุดรายงานที่ถูกส่งมาจากที่ต่างๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา วางกองรวมกันอย่างไม่เป็นระเบียบ อีกทั้งยังมีฝุ่นจับหนาเตอะ ดูก็รู้ว่าไม่เคยมีใครแตะต้องมานาน ภาพที่เห็นทำให้เขาเบิกตาค้าง สหายร่วมงานถึงขนาดพูดว่า รีบไปจากที่นี่กันเถอะ กลิ่นแรงเหลือเกิน หลี่อินซีเก็บความโมโหไว้ในใจ ก้มหน้าก้มตาตรวจสอบเปรียบเทียบข้อมูลที่ปรากฏในสมุดรายงานเหล่านั้นทีละเล่มอย่างอดทน ปรากฏว่าพบข้อพิรุธมากมายอย่างที่คาด มีหลายอำเภอส่งรายงานที่มีข้อมูลเหมือนกัน ติดต่อกันมาหลายปี ไม่มีจำนวนคนเพิ่มหรือลดลง จำนวนที่ดินก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทุกปีไม่มีคนเกิดหรือตาย มันจะเป็นไปได้อย่างไร หลี่อินซีมาจากหมู่บ้านยากจน แค่ดูก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หลายพื้นที่รายงานว่าหนึ่งครอบครัวจะได้รับจัดสรรที่นาหนึ่งแปลง แต่ในความเป็นจริง ที่นาของชาวบ้านกลับถูกคหบดีในพื้นที่ยึดครองไปนานแล้ว ก่อนหน้านี้ที่เซี่ยโหตั้นประกาศให้ลดค่าเช่า คหบดีเหล่านั้นก็ปล่อยที่นาให้ชาวบ้านเช่าทำนา ดังนั้นเหล่าคหบดีจึงได้รับค่าเช่ามากกว่าราชสำนักไม่รู้ตั้งกี่เท่า ก่อนที่จะมาเป็นขุนนาง หลี่อินซีเคยสาบานกับตัวเองว่าจะทำงานที่เหนื่อยที่สุด สกปรกที่สุด เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้อง เขายอมไม่หลับไม่นอนเพื่อแยกแยะกรรมสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน ตรวจสอบเอกสารและรายงานต่างๆอยู่นานหลายวัน สุดท้ายก็เรียบเรียงทะเบียนที่ดินเล่มใหม่ของพื้นที่เขตหนึ่งได้สำเร็จ เมื่อรายงานถูกส่งขึ้นไป ก็ถูกตีกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้น บอกให้เขาทำใหม่ หลี่อินซีตรวจสอบดูอีกครั้งอย่างรอบคอบ เขียนบทความเพิ่มเข้าไปอีกยาวเหยียด แล้วส่งไปอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ก็ยังถูกตีกลับมา ระหว่างที่หลี่อินซีทำการแก้ไขรายงานครั้งที่สาม หัวหน้างานก็มาหาเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ระหว่างที่พูด รอยยิ้มเหล่านั้นกลับส่งไปไม่ถึงดวงตา หัวหน้าบอกว่าเขาขยันขันแข็งเหลือเกิน กำลังคิดจะหาทางย้ายเขาไปนั่งตำแหน่งอื่น คืนนั้นหลี่อินซีนอนไม่หลับ สุดท้ายจึงเก็บสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเอาไว้กับตัว แล้วลองส่งรายงานที่มีข้อมูลเหมือนปีที่แล้วไม่ผิดเพี้ยนขึ้นไปแทน ครั้งนี้หัวหน้าพอใจมาก ตบไหล่เขาพลางกล่าวว่า ไม่เลวไม่เลว ฮ่าฮ่าฮ่า นับว่ายังสั่งสอนได้หลี่อินซีได้ยินเช่นนี้ ก็เข้าใจแล้วว่าสหายร่วมงานของเขาที่อยู่ในตำแหน่งนี้มานานหลายปี ทำไมถึงนิ่งเฉยไม่ยอมทำอะไรเลย นั่นก็เพราะว่าไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้ามาแตะต้องเรื่องนี้นั่นเอง แต่ละอำเภอแต่ละเมืองไม่มีสมุดทะเบียนเล่มไหนที่ขาวสะอาด เบื้องหลังของคหบดีผู้อู้ฟู่ก็คือขุนนางท้องถิ่น ส่วนเบื้องหลังขุนนางท้องถิ่นก็คือเหล่าเชื้อพระวงศ์นอกราชสกุลทั้งหลาย หากตรวจสอบกันอย่างจริงจัง ขุนนางในกรมคลังมีเพียงไม่กี่คนที่ใส่ซื่อมือสะอาด ถ้าตรวจสอบไปเรื่อยๆ ก็จะสาวไปถึงไทเฮาที่อยู่เบื้องหลัง แต่ใครล่ะจะกล้าตรวจสอบ ใครจะสามารถทำได้ เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ หลี่อินซีก็พูดต่อไม่ออก รู้สึกอึดอัดคับข้องใจจนแทบกระอักเลือดในตอนนี้เองเอ๋อหลันก็กล่าวอย่างนุ่มนวลว่า พี่หลี่คิดจะทำอะไรก็ต้องรู้จักพลิกแพลง ตั้งแต่เอ๋อหลันได้รับความชื่นชมจากเจ้ากรมคลัง ก็ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ระยะนี้มีการเปิดให้สัมปทาน เจ้ากรมคลังจึงให้เอ๋อหลันเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลขั้นตอนการสัมปทาน หลี่อินซียังคงจมอยู่ในอารมณ์โกรธแค้น ที่แคว้นไม่เป็นแคว้น แผ่นดินไม่เป็นแผ่นดิน พอได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย ก็เหมือนถูกโยนดินระเบิดเข้าใส่ ทำให้โทสะพลันระเบิดตูม หากเจ้ามีคำแนะนำก็พูดออกมาตรงๆ ข้าจะได้เปิดหูเปิดตา หวีหวานอินที่กำลังจดบันทึกกลั้นหัวเราะ เออหลันเอ่ย เช่นให้ชาวนาที่ถูกริบที่นามาร้องทุกข์และยื่นฎีกาให้ฝ่าบาทโดยตรง จากนั้นก็ค่อยหาขุนนางไปเป่าหูไทเฮาอีกที เออหลันกระแอมเบาๆ ก่อนเล่นละครฉากหนึ่ง ใต้เท้าได้ยินว่าการตรวจท้องพระคลังครั้งก่อน ไทเฮาจับตากรมคลังไม่วางตา จากความคิดของข้าน้อย ไทเฮาคงอยากให้ทุกคนคายเงินส่วนตัวออกมา ข้าน้อยคิดว่าไม่ช้าก็เร็วต้องมีคำสั่งลงมาแน่ พอคิดว่าตอนนั้นต้องมีคนลำบากเพราะเรื่องนี้ ข้าน้อยก็น้ำตาตกใน หลี่อินซีอึ้งจนพูดไม่ออก เออหลันยังคงแสดงต่อ หากเป็นเช่นนี้ ไม่สู้ให้พวกเราเป็นฝ่ายลงมือตรวจสอบขึ้นมาก่อน อย่างน้อยก็ยังพอควบคุมสถานการณ์ ไม่ทำให้ทุกคนย่ำแย่เกินไป เรื่องนี้ใต้เท้ามอบให้ข้าน้อยจัดการได้ หยุดเล็กน้อยก่อนเอ่ย ความหมายก็ประมาณนี้ พี่หลี่พูดจามีหลักการ จะต้องพูดได้ดีกว่าข้าแน่ หวีหวานอินหัวเราะอย่างอดไม่ได้ นับวันก็ยิ่งชื่นชมความสามารถของเอ๋อหลันมากขึ้น แต่หลี่อินซีไม่ขำด้วย ฮะ ถ้าจะทำอะไรก็ต้องเดินวน อ้อมไปอ้อมมา จะลงมือแต่ละทีก็ต้องทำแบบหลบๆซ่อนๆ มีแผนการรองรับอยู่ตลอด แล้วเมื่อไหร่ใต้ล่าถึงจะเจริญรุ่งเรือง มีความเที่ยงตรง มีความยุติธรรมให้แก่ชาวบ้าน ในยุคที่สตรีร้ายกาจครองอำนาจ ไร้ผู้นำที่ปราดเปรื่อง ถึงข้าจะมุ่งมั่นสักแค่ไหน ก็ไม่มีที่ทางให้แสดงความสามารถ คำพูดของเขาเหน็บแนมเซี่ยโหตั้นอยู่ในที บอกถึงความไม่พอใจที่เซี่ยโหตั้นอ่อนแอ จัดการอะไรไม่ได้ ถ้าไม่ได้ระบายออกเสียบ้างก็คงจะช้ำใจตาย เซี่ยโหตั้นมองหลี่อินซีอย่างเย็นชา ไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้น กลายเป็นหวีหวานอินที่จามออกมาเสียงดัง ในอุโมงค์ยังมีเศษดินเศษหินอยู่มาก จึงทำให้คันจมูก สุดท้ายก็จามออกมาอย่างทนไม่ไหว ขออภัย เธอขยี้จมูก เซียโหตั้นเอียงคอมอง ยื่นมือไปปัดเศษดินที่ติดอยู่ตามเส้นผมให้ หลี่อินซีคิดในใจว่า ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้หวีหวานอินประสบพบเจอสิ่งใดบ้าง เสียงจามของหวีหวานอินไล่บรรยากาศตึงเครียดออกไป และทำให้หลี่อินซีฉุกคิดถึงบางอย่างขึ้นมา เขาเกือบลืมไปแล้วว่าภาพลักษณ์ของหวีหวานอินที่คนภายนอกเข้าใจก็คือ นางปีศาจที่ใช้เสน่ห์ยั่วยวนฮ่องเต้ ส่วนเซี่ยโหตั้นก็คือฮ่องเต้ทรราชที่ชอบจับคนไปฝังยามที่ไม่พอใจ และเวลานี้เขาก็พูดจาไม่เกรงใจฮ่องเต้อยู่หลายครั้ง อย่าว่าแต่โทสะจะไม่มี แม้แต่ความหงุดหงิดใจ ฝ่าบาทก็ยังไม่เคยแสดงออกมาให้เห็น เออหลันเคยชินกับนิสัยของหลี่อินซีแล้ว จึงไม่ได้สนใจเขาต่อ แต่เริ่มรายงานการทำงานของตนเอง เออหลันคิดว่าการถวายฎีกาที่ต้องผ่านขุนนางหลายระดับนั้นไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี กว่าฎีกาจะถูกส่งถึงมือฮ่องเต้ เกรงว่าเนื้อหาด้านในอาจถูกเปลี่ยนแปลง และบิดเบือนจนไม่เหลือเค้าเดิม ดังนั้นจึงตัดสินใจมารายงานขั้นตอนการให้สัมปทานอย่างละเอียดต่อหน้าพระพักตร์ด้วยตนเอง หลี่อินซีนั่งฟังอย่างอึดอัด จนกระทั่งฟังถึงตอนที่เอ๋อหลานรายงานว่ามีคนแย่งชิงสิทธิสัมปทาน ก็อดประชดไปไม่ได้ ฝ่าบาท การค้าเกลือนั้นได้กำไรมหาศาล ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกพ่อค้าจะแย่งสิทธิสัมปทานกัน ไม่ผิด ภายภาคหน้า เพื่อให้ตัวเองผูกขาดสัมปทานค้าเกลือ จะต้องมีพ่อค้าร่วมมือกับขุนนางก่อการทุจริตติดสินบนแน่ เออหลันพยักหน้ารับ หลี่อินซีพลันชะงัก คาดไม่ถึงว่าเออหลันจะพูดออกมาตรงๆเช่นนี้ เซียโหตั้นถามอย่างแปลกใจ วิธีเปิดสัมปทานนี้ไม่ใช่ใต้เท้าหลี่เป็นคนเสนอหรอกหรือ เออหลันตอบ นโยบายการปกครองในแต่ละยุคสมัยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ไม่มีนโยบายใดหรือหลักการปกครองใดที่สมบูรณ์แบบ การให้สัมปทานช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็จริง แต่เมื่อไหร่ที่ข้อเสียปรากฏออกมามาก ก็ควรมีนโยบายใหม่ๆเข้ามาแทนที่ ลีอินซีแทรกขึ้น ถึงตอนนั้นเจ้าก็คงได้เป็นขุนนางใหญ่ไปแล้ว เออหลันหัวเราะ ไม่หรอก ถึงตอนนั้นข้าคงไม่อยู่ในราชสำนักแล้ว หลี่อินซีตะลึง ความหมองเศร้าในแววตาของเออหลันจางหายไปอย่างรวดเร็ว ถึงตอนนั้นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญควรจะเป็นคนอย่างพี่หลี่ ราชสำนักในตอนนั้นย่อมมีที่ให้พี่หลี่สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ หลี่อินซีไม่เข้าใจว่าเหตุใดเอ๋อหลันจึงได้พูดจาทำนองนี้ แต่หวีหว่านอินกลับเข้าใจ เอ๋อหลันไม่อาจปกปิดตัวตนที่แท้จริงไปได้ตลอดกาล วันใดวันหนึ่งจะต้องมีศัตรูทางการเมืองนำเรื่องนี้มากล่าวโทษนาง ตัวเอ๋อหลันเองยังไม่รู้ว่าฮ่องเต้อย่างเซี่ยโหตั้นรู้ความลับของนางมานานแล้ว การที่นางยอมทำงานให้เขา คงคิดจะทำให้ได้มากที่สุดก่อนที่ความลับจะแตก หวีหว่านอินมองเฉินจิ่นเทียนที่มีสีหน้าซีดเซียว เมื่อคิดถึงวังเจ้าที่ไปทำหน้าที่ไกลถึงแคว้นเยียน และตู้ซานที่ถูกฆ่าตายในทะเลสาบแล้ว ก็อดรำพันขึ้นไม่ได้ การได้พบกับทุกท่านทำให้ข้าเข้าใจความจริงเรื่องหนึ่ง เฉินจิ่นเทียนเอ่ย พระสนม หวีหว่านอินถอนหายใจ เส้นทางเดินบนโลกเปรียบเสมือนช่วงเวลากลางคืนอันยาวนาน จะมีใครสามารถเปลี่ยนตะวันจันทราได้เพียงลำพังบ้าง แต่เมื่อมีทุกท่านร่วมเดินทาง ร่วมแรงร่วมใจ แม้จะต้องตายอยู่กลางทาง ข้าก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เดิมทีประโยคนี้เป็นคำพูดที่เซี่ยโหตั้นจะต้องพูด ให้ขุนนางทั้งหลายฟัง เมื่อเซี่ยโหตั้นได้ยินแล้วก็อดมองหวีหว่านอินไม่ได้ หลังจากประชุมเสร็จเซี่ยโหตั้นก็เรียกหลี่อินซีเอาไว้ เรื่องตรวจสอบทะเบียนที่ดิน เจ้าจงทำต่อไป ไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับใคร ส่งข้อมูลมาให้ข้าโดยตรง หลี่อินซีตะลึง ฝ่าบาท เซียโหตั้นพยักหน้า ตอบเสียงเรียบว่า ภายภาคหน้าจะต้องเกิดประโยชน์แน่ ขอบตาของหลี่อินซีร้อนเผา อีหวานอินมองตาม จนกระทั่งพวกเขาเดินลับสายตาไปแล้ว ค่อยบ่นกับตัวเองเบาๆ แหม คนอย่างพวกเขานี่ทำให้คนที่คิดจะสะบัดหน้าหนีไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วย รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยไปเลย เซียโหตั้นไต่ตรองประโยคนี้ของนาง พูดแบบนี้แสดงว่าเธอหวั่นไหวไปกับคำชวนของอาไปเหมือนกัน แต่เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้ว ก็ยังคงถูกความรับผิดชอบรั้งไว้ เซียโหตั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบยิ้มยิ้ม แบบนี้ฉันควรจะขอบใจพวกเขาสินะ ขอบใจเรื่อง เรื่องที่ทำให้ฉันไม่โดดเดี่ยวไง คำพูดของเขามีความในแฝงอยู่ อีหวานอินคิดว่าเขาคงพูดถึงเรื่องงาน จึงบิดตัวไล่ความเมื่อยขบ เอาล่ะ ฉันควรกลับได้แล้ว เขาดึงมือเธอ กินข้าวก่อนค่อยกลับ ในตอนนั้นเองอันเสียนก็เดินก้มหน้าเข้ามา พร้อมเอ่ยว่า ฝ่าบาท ก่อนจะชะงักชะงันเมื่อเห็นอีหวานอิน แต่เมื่อเห็นเซี่ยโหตั้นมองมาก็รีบก้มหน้างุด เซี่ยเฟยขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ ช่วงนี้เซี่ยโหตั้นกำลังเล่นละครแซงไม่ใยดีอีหวานอิน จึงต้องทำเป็นรักใคร่เซี่ยยงเอ๋อ เลยไม่อาจปฏิเสธฝ่ายนั้นได้ อีหวานอินจึงรีบมุดเข้าไปในอุโมงค์เพื่อกลับไปยังตำหนักเย็น ระหว่างที่คลานอยู่ในอุโมงค์ก็รู้สึกแปลกพิกล รู้สึกเหมือนคนที่แอบนัดเจอผู้ชาย แล้วถูกเมียหลวงของเขาจับได้ จึงต้องหนีหัวซุกหัวซุน อีหวานอินตกใจกับความคิดของตัวเอง แอบสงสัยว่าเซี่ยโหตั้นจะรับมือเซี่ยยงเอ๋ออย่างไร จะเหมือนกับที่เธอรับมือตวนอ่องหรือเปล่านะ อีหวานอินครุ่นคิดถึงสิ่งต่างๆที่ตัวเองทำในช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเซี่ยยงเอ๋อจะจับพิรุธอะไรได้บ้าง แล้วใหญ่นั่นจะแอบส่งข่าวให้ตวนอ๋องหรือไม่ ยิ่งคิดก็ยิ่งว้าวุ่นใจ เลยเปลี่ยนจุดหมายปลายทาง ย้อนกลับไปที่ตำหนักบรรทมของเซี่ยโหตั้นอีกครั้ง ช่องทางออกที่อยู่ใต้แท่นบรรทมมีก้อนอิฐปิดอยู่ ต้องเปิดกลไกจึงจะเห็นทางออก หวีหวานอินขยับก้อนอิฐใต้แท่นบรรทม จนเกิดเป็นช่องเล็กๆ แล้วแนบหูฟังความเคลื่อนไหวภายใน เซี่ยยงเอ๋อกำลังคุยสัพเพเหระกับเซี่ยโหตั้น ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือไม่ น้ำเสียงของเซี่ยยงเอ๋อฟังแล้วอ่อนหวานผิดปกติ วิธีพูดก็เหมือนพยายามเอาใจเซี่ยโหตั้นอย่างเต็มที่ ฝ่าบาท นี่เป็นอาหารที่หม่อมฉันปรุงเองกับมือ ลองเสวย อีหวานอินได้ยินเสียงชามและตะเกียบสัมผัสกัน ก็นึกขึ้นได้ว่าถึงเวลากินข้าวเย็นแล้ว เซี่ยยงเอ๋อประเดี๋ยวคีบกับข้าว ประเดี๋ยวรินสุรา กลิ่นอาหารที่ผสานกับกลิ่นสุราโชยมาแต่จมูกจนอีหวานอินได้ยินเสียงท้องของตนร้อง แล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย ตอนนี้คนในตำหนักเย็นคงจัดเตรียมอาหาร รอให้กลับไปกินแล้วแน่ๆ แม้จะคิดแบบนี้ แต่อีหวานอินกลับไม่ได้ขยับ ไม่รู้ว่าทำไมเซี่ยยงเอ๋อถึงขยันขยอ ให้เซี่ยโหตั้นดื่มอยู่นั่น ไม่เพียงเท่านั้น วันนี้เซี่ยยงเอ๋อเองก็เหมือนจะดื่มมากผิดปกติ จนผิวหน้าแดงก่ำ ดวงตาฉ่ำเยิ้ม ดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษ มือข้างหนึ่งยังวางอยู่บนแขนของเซี่ยโหตั้น แล้วไล้แขนของเขาเบาๆด้วยปลายนิ้ว เซี่ยโหตั้นดึงแขนกลับ ดึกมากแล้ว เจ้าดื่มสุราไม่น้อย กลับไปพักผ่อนเถอะ เซี่ยยงเอ๋อหัวเราะคิกคัก คราวนี้เอนศีรษะมาซบหัวไหล่เซี่ยโหตั้น ฝ่าบาท ไม่พบฝ่าบาทหนึ่งวัน รู้สึกเหมือนนานสามปี หม่อมฉันคิดถึงฝ่าบาทเหลือเกิน ให้หม่อมฉันได้อยู่กับฝ่าบาทอีกสักหน่อยเถิดเพคะ เซี่ยโหตั้นตอบด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความรักใคร่ เจ้าว่าไป ข้าก็ไม่ได้พบเจ้ามาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกัน เซี่ยยงเอ๋อหัวเราะคิกคัก เสียงที่พูดเบาลง จนได้ยินเพียงประโยคแสดงความรู้สึกไม่กี่คำ แต่เสียงของเซี่ยโหตั้นกลับแข็งกระด้าง เซี่ยเฟย เคยบอกแล้วว่าข้าต้องการหัวใจของเจ้ามากกว่าร่างกาย เสียงสะอื้นของเซี่ยยงเอ๋อดังขึ้น ฝ่าบาทช่างดีเหลือเกิน แม้หม่อมฉันทำตัวเอาแต่ใจก็ไม่ทรงถือสา หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่รู้ว่าควรจะเทิดทูนฝ่าบาทอย่างไรดี มีเสียงเอียดอาดดังขึ้นเหนือศีรษะ หวีหวานอินกลั้นหายใจ เซี่ยยงเอ๋อที่อยู่บนเตียงทำตัวอ่อนยวบเหมือนงู ใช้แขนโอบเอวของเซี่ยโหตั้น แล้วค่อยๆไต่ลงไปด้านล่าง แต่มือข้างนั้นถูกคว้าเอาไว้เสียก่อน เซี่ยยงเอ๋อดื่มหนักจนเริ่มคลองสติไม่อยู่ นึกว่าอีกฝ่ายไม่เอาจริง คิดจะเลื่อนมือลงต่ำอีก แต่คาดไม่ถึงว่ายิ่งขยับข้อมือก็ยิ่งถูกบีบแรงขึ้น ฝ่าบาท หม่อมฉันเจ็บเพคะ โอ้ย เซี่ยยงเอ๋อร้องด้วยความเจ็บปวด รู้สึกเหมือนข้อมือถูกบีบจนเกือบจะหักเป็นสองท่อน ความมึนเมาหายไปแทบปลิดทิ้ง เสียงที่เปล่งออกมามีความสับสน ฝ่าบาท เซี่ยโหตั้นหันกลับมาจ้องหน้าเซี่ยยงเอ๋อตรงๆ ทันทีที่เซี่ยยงเอ๋อเห็นสีหน้าของเขาชัดเจน ก็ตัวเย็นวาบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เธอรู้มาตลอดว่าตัวละครอย่างเซี่ยโหตั้นถูกกำหนดให้เป็นฮ่องเต้ที่นิยมใช้ความรุนแรง แต่เมื่อชายคนนี้อยู่ต่อหน้าเธอ มักแสดงท่าทีที่หลงไหลเสน่ห์ของเธอ ไม่เคยตำหนิเวลาเธอทำผิด เรียกว่ายอมไปเสียทุกอย่าง จนดูเหมือนเธอถือไพ่เหนือกว่า พอเธอไม่ยอมให้เขาแตะต้องเขาก็ไม่แตะ ทำให้เธอลืมความโหดร้ายของคนผู้นี้ไปเสียสนิท แต่มาตอนนี้เธอจำได้แล้ว จำข่าวลือในวังที่ไม่รู้ว่าจริงเท็จอย่างไร ว่าหลายปีมานี้ฮ่องเต้กระทำการโหดร้ายกับสนมนางในทั้งหลาย ก็เพราะเรื่องบนเตียงมีปัญหา เซียโหตั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้ความรู้สึก ทว่าเซียยงเอ๋อกลับสัมผัสได้ถึงไอสังหารที่ซ่อนอยู่
เซี่ยเฟย เจ้าควรกลับไปได้แล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ